สิบห้าล้านคนไม่ใช่เอาประเทศไทยกลับมาให้นักการเมืองเหมือนเดิม พี่น้องครับมีคิวอีกเยอะ วันนี้มาเยี่ยมเยียนพี่น้อง เอาแค่หอมปากหอมคอแค่นี้ก่อนละกัน นะจะได้คิดถึงกันมากๆนะฮะ ถ้าใครอยากอยากให้ผมพูดต่อช่วยบอกหน่อย พี่น้องครับ พี่น้องครับ การรัฐประหาร ไม่ใช่เรื่องที่เลวร้าย แต่ถ้ารัฐประหารแล้ว เอาชาติบ้านเมือง มาเป็นสมบัติผลัดกันชม เหมือนพลเอกสนธิบุญยรัตกลินและพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นั่นเป็นเรื่องที่ชั่วร้ายที่สุดแต่ถ้ารัฐประหารแล้ว ทหารถอยกลับไป แล้วให้ผู้ที่มีความรู้ความสามารถ มาเปลี่ยนแปลงชาติบ้านเมืองเพื่อคนไทยหกสิบห้าล้านคนไม่ใช่เป็นเรื่องที่เสียหายเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่เป็นสิริมงคล ผมจะพูดในที่นี้ ให้พี่น้องเอาไปคิด แล้วฝากไปถึงทหาร ที่ยังจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ วันนี้จะเป็นมาตราเจ็ดหรือมาตราสาม สำหรับผมแล้ว ไม่สมควรจะใช้ เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อเราเล่นมาตราเจ็ดมาตราสามเรากำลังจะ กดดันองค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว ให้ตัดสินใจว่าจะเลือกข้างใคร พระเจ้าอยู่หัวเลือกข้างใครไม่ได้ เพราะประชาชนหกสิบห้าล้านคนเป็นพระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่าน แต่ แต่ ทหารเลือกข้างได้ ทหารเลือกข้างได้ ทหารต้องออกมา แล้วบอกว่า เราต้องไม่ทำให้ เป็นที่ระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาท เพราะ ฉะนั้นจะมีจะต้องมีกลุ่มทหารเดินเข้าไป แล้วประกาศตัวบอกว่าหยุด ชินวัตรออกไป หยุด ไม่ต้องมามาตราสามมาตราเจ็ดพวกผมจะเข้ามาจัดการเอง พระองค์ท่านนั่งเฉยๆ ใครเห็นด้วยกับผม ปรบมือดังๆ ไม่ใช่สามไม่ใช่เจ็ด เพราะนั่นคือการกดดันพระเจ้าอยู่หัว ทหารต้องไม่ให้ใครมากดดันพระเจ้าอยู่หัวใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นทหารต้องทำเองใช่ไม่ใช่ เป็นไงครับลูกจากผมโอเคไหม ขอบพระคุณมากพ่อแม่พี่น้องเอากันแค่หอมปากหอมคอแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ